โมเมนต์ดีต่อใจแฟนคลับบ้าน ดี ทู บี สมาชิกคนสำคัญที่ไม่เคยลืม เมื่อล่าสุดในคอนเสิร์ตของแดนและบีม พาพ่ออุดมมาร่วมร้องบนเวที โดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็จัดเต็มทั้งแสงสีเสียงอลังการแบบตัวพ่อตัวบิดาของนักร้องยุค สองพัน แถมในปีนี้ก็ยังมีช่วงเวลาให้ได้คิดถึง เพราะหนึ่งในสมาชิกของวงอย่าง Big ดี ทู บี ผู้ล่วงลับ ที่แม้จะจากไป สิบเจ็ด ปีแล้ว แต่แดนและบีมก็มักจะสร้างสีสันให้กับหนุ่มบิ๊กว่าเป็นสมาชิกที่ไม่เคยจากไปไหน เพราะในทุกๆ ครั้งที่มีคอนเสิร์ตก็จะมีหนุ่มบิ๊กเสมอ เช่นเช่นครั้งนี้แดนและบีมได้เชิญคุณพ่ออุดม คุณพ่อของหนุ่มบิ๊กขึ้นเวทีด้วยกัน ในช่วงบทเพลงคนใจอ่อนอ่อนใจ ที่บิ๊กเป็นคนร้องนำในเพลงนี้ ซึ่งแฟนๆก็ได้มาร่วมร้องเพลงนี้ไปพร้อมกัน และคุณพ่ออุดมก็ร่วมร้องเพลงนี้คอไปด้วย เป็นภาพที่อบอุ่นชวน เอฟ ซี น้ำตาซึม ไม่ว่าจัดดึกแค่ไหนคุณพ่อก็พร้อมสู้ ภาพเบื้องหน้าว่าซึ้งแล้ว แต่ภาพเบื้องหลังยิ่งซึ้งสุดๆ เมื่อได้เห็นภาพของหนุ่มบิ๊กอยู่หลังเวที ซึ่งกลุ่มแฟนคลับของ Big ดี ทู บี Family ก็ได้ถ่ายภาพคุณพ่ออุดม ยืนมองรูปของลูกชายด้วยใบหน้าที่รอยยิ้ม โดยไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ปีแฟนคลับครอบครัวนี้ก็ยังคงเหนียวแน่น ผูกพันดูแลไม่ห่าง รักเสมือนลูกหลานครอบครัวกิตติกรเจริญ เพราะพ่ออุดมก็เปรียบเสมือนของขวัญที่บิ๊กฝากไว้ให้กับแฟนคลับ Big ดี ทู บี Family ที่ยังคงคอยหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันเข้ามาดูแลแทนลูกชายของบ้านนี้ จากที่เป็นแค่ เอฟ ซี สู่การเป็นครอบครัว ส่งต่อรักจากลูกสู่พ่อแม่ ดูแลไม่หายไปไหน แรกเริ่มก็มาจากหนุ่มบิ๊ก แต่พอได้เข้ามาสัมผัสความน่ารักของคุณพ่ออุดมและก็แม่ยุพาที่ปฏิบัติต่อแฟนคลับของลูกเปรียบเสมือนลูกหลาน ที่คอยเป็นร่มโพร่มไทรถามไถ่สารทุกข์สุขดิบความเป็นอยู่ของแฟนคลับเสมอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทางช่องโซเชียลของ Big ดี ทู บี ก็มักจะได้เผยโมเมนต์ความน่ารักระหว่างคุณพ่อแล้วก็ เอฟ ซี แม้ว่าในวันนี้พ่ออุดมจะไม่มีบิ๊กแล้วก็คุณแม่ยุพาแล้ว แต่ก็ยังมีลูกๆอีกหลายคนจากกลุ่ม Big ดี ทู บี ที่เข้ามาคอยดูแล เวลาผ่านไปกว่า สิบเจ็ด ปี แต่ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม แม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ที่ยังวางอยู่ที่เดิม และไม่มีวันไหนเลยที่พ่อจะเหงา เพราะว่ามีครอบครัวของ Big ดี ทู บี Family เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเล่นแบบไม่ขาดสาย หรือเวลาที่พ่ออุดมอยู่กับหลานๆ นานๆทีจะมาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา มีการพูดคุยกันอย่างอบอุ่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขมีแต่รอยยิ้ม โดยเฉพาะเจ้าสี่แฝดประจำบ้านบีมกวี โมเมนต์ปู่กับหลานอยู่ด้วยกันก็เป็นภาพที่แสนจะอบอุ่นใจคนดูไม่น้อย ยิ่งได้เห็นช็อตเต้าแฝดจูงมือคุณปู่เดิน บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วก็ละมุนบอยสุดๆ
ไปเลยเว้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมตายง่ายจังวะ
พี่อย่าวิ่งลูก ได้แต่ว่าแต่ว่าวันหลังแบบไม่รู้ว่าจะมีจังหวะตรง
เห็นแบบนี้แล้วหลายคนก็หายห่วงได้เลย ไม่ว่าจะดูกี่ทีก็น้ำตาไหล แต่เราก็จะได้เห็นความน่ารักและก็ความผูกพันของบ้าน Big ดี ทู บี Family